สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่อ่าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ คลิปนี้นะครับพอกับทิดบาจเนบนอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมทิดบาจเนบนนะครับ จะขออนุญาตพาพี่พาน้องนะครับผมมาเบิ่งรถเกี่ยวเขาเป็นรถเกี่ยวเขามือสองนะครับคันนี้ นะครับเป็นรถเกี่ยวเขามือสองนะครับ นี่จะเป็น อ่ายี่ห้อซันซันนะครับผม อ่านะครับยี่ห้อซันซัน นะครับ เป็นรถ เกี่ยวเขาแบบอุ้มครับผมพี่น้องนะครับรถเกี่ยวเขาแบบอุ้มตัวนี้ รถมือสองนะครับเครื่องว่างด้านข้างนะครับผม เครื่องว่างด้านข้างตัวนี้สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของฮีโน่นะครับ สี่สูบนะครับ สี่สูบก็ แรงม้านะครับติดเทอร์โบแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ แรงม้านะครับผลิตรีดมามาได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าตัว นะครับผม นี่ปั๊มนะครับ ปั๊มแบบแถวเรียงนะครับผม เป็นเครื่องว่างขางนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ รถมือสองนะครับขับเคลื่อนนะครับโดยตัวนี้ก็จะเป็นโซ่นะครับ บางรุ่นจะเป็นสายพานพี่น้อง นะครับแต่ตัวนี้รุ่นใหม่แล้วมันจะเป็นโซ่นะครับผมลำเลียงนะครับเป็นข้อลำเลียงนะครับตัวนี้ ระบบลำเลียง นะครับด้านในก็จะเป็นเพลา นะครับมีสายพานลายโตเลยนะครับอยู่ข้างใน นะครับตรงกลางนะครับ เป็น เพลานะครับที่ ถ่ายกำลังมาจากเครื่องยนต์นะครับไปหมุนปั๊มนะครับผมไปหมุนปั๊ม ไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องร้อยสามสิบห้าที่เทอร์โบแล้วเรียบร้อยนะครับเป็น ด้านช่วงล่างนะครับด้านช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างสิบ เอช ที นะครับผม แท็กต่อนะครับ แท็กต่อทั้งสองฝั่งพี่น้องนะครับ แปดสิบเซนนะครับความยาวต่อแล้วนะครับไปแปดสิบเซน แล้วเรามาเบิ่ง roller นะครับ roller กับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ บวกกับตัวบนนะครับตัวล่างเก้านะครับเก้าลูก นี่ครับตัวบนหนึ่งนะครับเป็นสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวเดินเป็นตัวเดินสิบ เอช ที นี่ครับ ท่อไอเสียออกด้านนี้ นะครับ ท่อไอเสียพี่น้อง ด้านข้างเลย เป็นแบบอุ้ม นะครับผม ขับเคลื่อนโดยระบบไฮดรอลิกครับ แบตเตอรี่ว่างด้านหลังนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหลังพี่น้อง ถังน้ำมันนี่น่าจะจุได้อยู่ น่าจะประมาณหกสิบลิตรนี่แหละพี่น้องถังน้ำมัน โดยประมาณนะนะครับ โดยประมาณ ตัวนี้จะเป็นงานสแตนเลสนะครับ เปลี่ยนถังอุ่มใหม่ เป็นถังอุ่มสแตนเลสแบบเงานะครับท่อ อ่าทรงเขานะครับสองแกน สองแกนหมายถึงว่าหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงได้ นะครับยกขึ้น ลงได้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้ ตัวนี้เป็นท่อสองแกนนะครับท่อส่งกำลัง ครับผม ขนาดอุ้มอุ้มได้สองตันพี่น้องตัวนี้ อุ้มได้สองตันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับปั๊มก็จะเป็นปั๊ม ไดกินครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดเป็นปั๊มแฝดพี่น้อง ปั๊มไดกินเบอร์ยี่สิบเอ็ดเป็นปั๊มแฝดครับตัวนี้ เป็นรถมือสองนะครับเด้อนะครับ เป็นรถมือสองนะครับเขาคนที่รับสภาพได้แต่ว่าตัวนี้ก็คือทิดบาจในบนเช็ค ระบบให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม สำหรับผู้ที่สนจิตสนใจนะครับผมก็เข้ามาเบิ่งรถที่ร้านได้เลยนะครับ หรือติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับก่อนเข้ามาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งทิดบาจในบนนะครับเข้ามาเบิ่งได้ทุกเมื่อนะครับผมยกเว้นวันอาทิตย์ได้พี่น้องร้านหยุด นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับหน้าเกลียวตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเกลียวอยู่ สองเมตรแปดสิบเซนนะครับผมตัวนี้ ขนาดความกว้างนะพี่น้อง ขนาดความกว้างของ อันนี้หน้าเกลียวนะครับ ของหัวเกลียวสองเมตรแปดสิบเซนครับ ข้อเป็นข้อเฮ็ดแต่งใส่สปริงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ ข้อเลส แบบด้านครับ ข้อเลสแบบด้าน นะครับประมาณนี้เลย แหมสวยงามเลย เจ๋วเลยพี่น้อง นะครับ อันนี้ข้างบนเป็นหลังคานะครับผ้าใบที่มันปิดลงมานี่คือที่บาจะเดียวมันเอาลงนะครับ ว่าช่วงหนึ่งหันเป็นมันมีลมพายุมานะครับมีลมพายุมาให้ไพัดเสือขาดแน่นยังแน่นะครับก็เลยพับลงไว้นะครับ ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของเรทราคานะครับราคาตัวนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งล้าน เก้าหมื่นห้าพันบาท นะครับ ฟังมาผิดนะครับพี่น้องหนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผม เป็นราคาที่ทางสินเชื่อเพิ่นประกาศออกมานะครับ สามารถสดได้ผ่อนได้นะครับผม กรณีการผ่อนนะครับพี่น้องผ่อนนี่จะว่างดาวอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับผม อ่าว่างดาวอยู่ครึ่งหนึ่ง ก็ แต่ว่าเงินดาวเราสามารถที่จะซอยได้นะครับว่างไปสองก่อนก็ได้นะครับ จะว่างไปสองก่อนก็ได้หรือว่าว่างก่อนเดียวก็ได้นะครับตามสะดวกนะครับระยะเวลาผ่อนชำระก็สามปีพี่น้องนะครับดอกเบี้ยก็อยู่ที่รูปแบบการผ่อนชำระนะครับของลูกค้า จะเป็นรายสามเดือนรายหกเดือนหรือว่ารายปีนะครับก็ได้ให้กันยินดีนะครับให้บริการนะครับผมด้านสินเชื่อนะครับ อันนี้จิตบาเจเนบนจัดการให้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้สวยๆงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งนะครับข้างบนแล้วกัน อ่ะไปครับเอา ฝนกระสิตกพี่น้อง ลมก็แห้งแล้วครับบัดนี้ ไปครับขึ้นเบื้องข้างบนครับข้างบนก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เลย ครับ มีบันไดขึ้นให้พร้อม เอา โอ้ แก้ว นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้อุ้มมันบ่แม่นอุ้มแบบพับด้วยครับผมเป็นอุ้มธรรมดาเฮาอุ้มเปิดเลยนะครับบ่ได้พับ นะครับมันจะบ่คือตัวนั้น ตัวนั้นจะพับได้นะครับเปิดพับก็ได้ ตัวนี้คือบ่ได้เปิดพับนะครับเป็นแบบเพียวๆเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าเพิ่นสนใจสนใจนะครับจะไปต่อขึ้นอีกนะครับ ต่ออุ้มขึ้นอีกก็ได้คือกันนะครับขึ้นอีกจังสามสิบเส้นสี่สิบเส้นได้คือกันนะครับ บ่ว่ากันนะครับ แต่ก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะ <laughs> ครับประมาณนี้ สวยงามเลยพี่น้อง ครับ เอาของบ่ค่อยโฟกัสปานใด อ่าขอโทษขออภัยนะครับตัวนี้จะเป็นซันๆนะครับรุ่นถุงทองแสนนะครับผมพี่น้องออกไปรับรองเลยครับได้รับเงินนะครับหลักแสนหลักล้านพุ่นละครับ ซื้อรถไปราคาล้านหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเงินได้ออกมาก็จะเป็นรับหลักสิบล้านยี่สิบล้านนะครับจนหอดร้อยล้านพุ่นละครับ นะครับขึ้นทุนไว้ครับทิดบาสจนวนการรับประกันเลยนะครับผม นะครับได้งานไว้แท้แน่นอนนะครับผม อ่าประมาณนี้นี่ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนของเพื่อนครับ อันนี้ก็จะ คุ้มหัวหัวเกี่ยว นะครับหัวเกี่ยวยกขึ้นยกลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคุ้มแกน แกนทรงของเขานะครับตัวนี้ตัวตัวทอนี่ นะครับ ใส่ขวาหรือว่าขึ้นบนนะครับ ส่วน ตัวกลมๆสองอย่างนี่นะครับจะเป็น นะครับกลุ่มตัวเดินนะครับ ใส่ขวานะครับ ถ้าเราเดินหน้าก็เราดันไปข้างหน้าเลยสินะ ถอยหลังก็คือเราดึงมาข้างหลังทั้งสองสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านบนก็ประมาณนี้โอ้เสียวตัวละ <laughs> นะครับ อ่ะสำหรับผู้ที่สนใจสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมอ่าทิดบาสจนในบนนะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับทิดบาสจนในบนนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกเคสทุกเงื่อนไขนะครับผม บ่ว่ากันนะครับตัวนี้ดาวได้สดได้ผ่อนได้นะครับผม ประมาณนี้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับรถไถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เด้อครับผมฝนฟ้ากำลังตกนะครับโปรโมชั่นก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับของแถมอย่างครับ อ่าของแถมก็จัดให้นะครับหลายอย่างเลยนะครับผม บนาจอดเฮี้ยงกันสามหลากด้วยนะครับมีเป็นกองทัพผม อ่ามีเป็นกองทัพเลยนะครับรถติดบาทอยู่ในบน แม่อยู่ในมุมสูงนี่ สวยงามไปเลย โบ้ยอาณาจักรรถแทรกเตอร์พี่น้อง นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทิดบาสจอห์เดียร์อุบลเด้อครับผม นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจหารถไถอินดี้นะครับ Facebook แฟนเพจนะครับของทิดบาสจอห์เดียร์อุบลให้น้ำแน่นะครับผมมีข่าวสารเรื่องอ่าในดีๆนะครับ อยากจะเสนอแนะหรือว่าอ่าจะคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ในใต้ช่องของทิดบาสจอห์เดียร์อุบลได้เลยนะครับผม ฟังทุกปัญหานะครับผมโอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ก็ทิดบาสจอห์เดียร์อุบลนะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ทิดบาสจอห์เดียร์อุบลนะครับขอกราบสวัสดีครับผม